มาจ้ะพี่น้องจ๋าแม่แม่สุขุสุคนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาค่ะมื้อนี้หลายเฮ็ดอันซาวข้าวปุ้นสู่พระเอกมิวสิกกินค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยแม่ค่ะพี่น้องเมืองเส้นนี่ลวกนี่ต้มนี่บ่พอนเครื่องเครื่องถุงนี่นี่
นี่จ้ะ
พอมันฟูปุ๊บโอ้โหเนาะนะแซ่บเหมือนกันค่ะ
ฟูขึ้นมาทีเลยเส้นนะ
อืม
อืม <laughs> ดีลูกตาเดี๋ยว <laughs> อือ
อืม อืมเอามานี่
เออ
อืม
ใจตีกินไปนี่โอ้โหมันดูดน้ำร่อยนะ
อืมก็เคี้ยวดูจะอร่อยมาก
อร่อยมากน้ำข้าวน้ำเข้าเส้นเลยฮะ
อืม
อือหือ
แล้วไส้กุ้งข้าวคั่วลาคั่ว แล้วก็ตำไม้ด้วยค่ะหอมหอม
อร่อยจริงว่ะ
อืม
อืม อร่อยมาก
อืม
อืม ร้านน้ำมันจะกี้
นี่ไงอืม
อืม
อืม
พันนี้เนี่ยได้แล้ว
ไม่งาม
มันจะได้แจ๊บๆนัว
อันนี้คือว่าหน่อเหลียง
ๆอืม
ไม่ให้ลูกเหลียง ป้าบอกหนูผิด แซ่บค่ะ เอาเอา
อืม
เอาฝน อันนี้จาน ปลาไส้นี่ นี่ก็ถั่วฝักยาวไหมคะแม่ ถั่วฝักยาวสะดุ้ง เสร็จเนี่ยมันยากค่ะ
อืม
อ๋อเบิ่งค่ะ นี่
อร่อยมาก
มันม้วนอย่างนี้มันอร่อยมาก
ปันดีว่าเอามาทีเดียวเลย ครึ่งจาน
อืม
ไอ้น้ำนี่ก็ร้อยใจวัวหอมกันนะ
ใช่ น้ำเปล่าต้มช้อนมายืมก่อน
อร่อยแซ่บ
เออมันต้องตวัดน้ำใส่น้ำ
ๆอืม
แล้วก็ซดน้ำตัว
อะไร
นี่ อืม อืมนัวอีหลีว่ะ
ลอยได้ ลอยได้ทีเดียว <coughs>
มักผักใส่หยังกะใส่ไปเลยค่ะ จะทำคลิปเสร็จจะพาน้องยูไปทะเล มือนี้สองหอดทะเล
มันจะฮอดหลายวันแล้วเพิ่น
เอาช้อนมา เอาจานมา อืม
ไอ้ย่า
อืม
นี่แต่กับกินคนเดียวอะไรนี่ตาเนียน
อืมเอาเลย
บุตรเหมือนมันเลย <laughs> ตาเกิดมันเลย
อืม จะกินเส้นแกงละ
<laughs> ตายแบบนี้
เฮ้ยไม่ใช่กินเส้นแกงแกงพี่น้อง
เป็นหนุ่มร้อยนะ เต็มปากเต็มคำ
อืม ขนมจีนอ่ะ มันจะเป็นขนมจีนที่แบบว่าไม่มีกลิ่นเหม็นอับนะคะแล้วก็ดีดน้ำดีน้องเส้นตรงเลี่ยงตัวสวย
ต้องลองดูครับ
อืม
แล้วจะลองจะติดใจ
อืม มันเหนียวนุ่ม มันจะเหนียวไม่เหมือนแป้งหมักนะคะ
อืม
อือหือ ไข่หอมแดงด้วยอร่อย
อืม
ใส่ไม่เยอะอะตัดตัดใส่ตัดนิดนึง หอมแดงสดนะ
สุดยอดอีหลีว่ะ
อืม มันก็ปรุงรสคล้ายๆกับทำยำขนมจีนนั่นแหละ เพียงแค่ว่าอ่า มันไม่มีน้ำจืดนองนะป้าเนาะ
อืม
แล้วก็อ่ามันก็จะใส่เครื่องพวกปลาทูอะไรอย่างเงี้ย อื้อหือ หอมแดงอร่อย
มาเรียบร้อย
น้ำมันซึมไปในเส้นขนมจีนละ
อร่อยมาก
มันต้องคลุกเคล้าเข้ากันแล้วทิ้งตัวแป๊บหนึ่ง
อืม
มันสิอุลัวเข้ากันไหมคะพี่น้องคะเอ้า หลากกะเพมิสิกะมากิน เมนูง่ายๆเมนูบานๆนะคะพี่น้องคะเป็นเมนูที่ทำกินเมื่อไหร่ก็อร่อยกินกี่ครั้งก็อร่อยนะคะพี่น้องคะเอ้าพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า